ได้ พระนะครับหลวงปู่ทวด วัดประสาทบุญญาวาสนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ หลวงปู่ทวดที่ได้รับความนิยม อย่างสูงนะครับ พระวัดประสาทบุญญาวาสเนี่ยหลวงปู่ทวด ถือว่าเป็นที่นิยม มากๆพอสมควรนะครับเป็นรองแค่ วัดช้างให้ปี 2497 เท่านั้นนะครับ สำหรับ พระองค์นี้นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับพิมพ์ทรงนะครับ แล้วก็เนื้อหามวลสารความเก่านะครับ เมื่อดูแล้วพิจารณาแล้วจะเห็นว่าเป็นพระที่เขาเรียกว่า เนื้อลังเม้งนะครับเนื้อลังเม้งนะครับทีนี้เนี่ย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เนื้อลังเม้งคืออะไรนะครับบางคนยังไม่รู้ว่าพระ ที่เรียกว่า เนื้อลังเม้งเนี่ยนะครับ คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับที่ว่าเรียกเป็นเนื้อลังเม้งเนี่ยนะครับ ก็คือในสมัย ของ เจ้าวาดวัดประสาทนะครับ ก็คือพระสมุอำพลนะครับ ท่านมีความ สนิทสนมกับ ตาเม้งนะครับตาเม้งเนี่ยเป็นคนขายผลไม้อยู่แถวแถวสามเสนนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อสร้าง พระ ช่วงแรกเลยนะครับช่วงแรกๆเลยช่วงแรกสุดหมายความว่าสร้างพระแรกสุดเนี่ยนะครับตาเม้งที่เป็นคนขายผลไม้เนี่ยก็เอาลังใส่ผลไม้ที่ทำจาก ไม้ช้ำฉานะครับไม้ช้ำฉาเนี่ยนะครับมาใส่พระที่ สร้าง ครั้งแรกสุดก็คือสร้างในวัดนะครับสร้างในวัดชุดแรกๆเนี่ยนะครับก็จะมีเนื้อหาที่เป็น มวลสารเยอะมากที่สุดนะครับมีส่วนผสมของ เศษพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่เปิดกุเมื่อปี 2500 รวมถึงแร่นะครับแร่ ว่านที่ หลวงพ่อทิมนะครับอาจารย์ทิมนะครับวัดช้างให้นะครับได้นำมามอบให้นะครับ ซึ่งบรรจุอยู่ในใส่ไว้ในลังผลไม้ของตาเม้งนะครับจึงเป็นที่มาของเนื้อลังเม้งนะครับพระเนื้อลังเม้งเนี่ยจะนิยมสุดนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่สร้างช่วงแรกๆก็จะเป็น พระที่มีเนื้อหามวลสารมากที่สุดนะครับ อันนี้คือที่มาของเนื้อลังเม้งนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจนะครับทีนี้มาดูนะครับ พระหลวงปู่ทวดนะครับขออภัยหลวงปู่ทวดวัดประสาทบุญญาวาสเนี่ยนะครับมูลเหตุของการจัดสร้างพระเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่อัศจรรย์พอสมควรนะครับ อัศจรรย์ยังไงนะครับ ก็คือในช่วงปี 2498 นะครับ 2498 เนี่ยนะครับ พระอุโบสถและก็กุฏิของวัดประสาทบุญญาวาสที่อยู่ข้างๆโรงพยาบาลวชิระในปัจจุบันเขตดุสิตเนี่ยนะครับ เกิดเพลิงไหม้นะครับ เกิดเพลิงไหม้เสียหายเป็นอย่างมากเลย แทบจะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือไฟได้ไหม้นะครับ ทั้งพระอุโบสถนะครับ แล้วก็กุฏินะครับ จากนั้นนะครับ อาจารย์ทิมนะครับ ได้นิมิตก็คือเอาพูดตรงๆก็คือหลวงปู่ทวดท่านมาบอกว่าให้นะครับ อาจารย์ทิมเนี่ยไปช่วยบูรณะวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ ที่กรุงเทพเพราะถูกเพลิงไหม้นะครับ ถูกไฟไหม้นะครับ ก็เป็นเหตุให้อาจารย์ทิมเนี่ยนะครับ ได้ขึ้นมาที่กรุงเทพนะครับ โดยพักที่วัดเอี่ยมวรนุชนะครับ ท่านก็ได้สอบถามว่าที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ ที่พระนครเนี่ยมีวัดที่ถูกไฟไหม้ชื่อวัดประสาทไหมนะครับ ก็ได้รับการบอกว่ามีนะครับ อยู่ที่เขตดุสิตหรือว่าสามเสนนะครับ วัดประสาทท่านก็เดินทางมาที่วัดนะครับ แล้วก็ปรึกษากับพระสมุห์อำพลว่า จะบูรณะและก็สร้างพระอุโบสถให้นะครับ โดยที่จะสร้างพระหลวงปู่ทวดนะครับ โดยมอบมวลสารนะครับ ว่านแล้วก็แร่กากยายักษ์นะครับ แล้วก็พระพิมพ์เตารีดนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดปี 05 นะครับ เพื่อใช้เป็นแบบในการสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนของพระวัดประสาทบุญญาวาสพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับ จะมีลักษณะเหมือนกับพระหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับ พิมพ์เตารีดปี 05 นะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของการสร้างพระหลวงปู่ทวดวัดประสาทนะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่านะครับ ถ้าหลวงปู่ทวดท่านนิมิตให้หลวงอาจารย์ทิมนะครับ มาสร้างพระให้เนี่ย หมายความว่าหลวงปู่ทวดท่านต้องนะครับ มีความสัมพันธ์แล้วก็ปกปักรักษานะครับ คุ้มครองพระที่ออกมาจากวัดประสาทบุญญาวาสแน่นอนนะครับ ทีนี้ทำไมหลวงปู่ทวดท่านถึงมีความสัมพันธ์กับวัดประสาทบุญญาวาสก็คือในช่วงสมัยยุคอยุธยานะครับ ที่หลวงปู่ทวดท่านดำรงขันอยู่นะครับ ท่านเดินทางมาธุดงค์นะครับ มาปักกลดอยู่บริเวณที่วัดประสาทแห่งนี้นะครับ ถ้าใครได้อ่านประวัติหลวงปู่ทวดก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาเข้าในสู่ของการพิจารณาพระนะครับ หลวงปู่ทวดวัดประสาทนะครับ วิธีการดูเนี่ยนะครับ เราต้องดูลักษณะ โดยรวมก่อนว่านะครับรูปร่างพิมพ์ทรงนะครับหลวงปู่ทวดวัดประสาทเนี่ยนะครับจะมีลักษณะคล้ายกับพิมพ์เตารีด ปี 05 นะครับคำว่าเตารีดปี 05 เนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะของพระเนี่ยนะครับ จะมี ช่วงปลายนะครับจะมีช่วงปลายที่ งุ้มมาด้านหน้านะครับสูงนะครับช่วงปลายที่งุ้มมาด้านหน้า หรือว่าสูงคล้ายๆกับลักษณะของเตารีดนะครับเตารีดโบราณนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ซึ่งพระหลวงปู่ทวดปี 05 พิมพ์เตารีดนะครับก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันนะครับ พอใช้พระ เหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อปี 05 มากดพิมพ์แล้วนะครับ ร่องรอยรูปร่างลักษณะของพระเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกัน พิมพ์ใหญ่ A เลยนะครับเป็นพระพิมพ์นิยมสุดนะครับ จะเห็นว่า ส่วนของขอบพระเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูวิธีการสร้างก่อนแล้วเราค่อยไปดูรายละเอียดในส่วนของ จุดตำหนิต่างๆนะครับดูการสร้างก่อนพระที่กดพิมพ์ลงไปเนี่ยนะครับก็จะมีขอบนะครับขอบความลึกของแม่พิมพ์นะครับที่เท่ากันนะครับที่เท่ากันเพื่อนๆดูนะครับไล่ขอบไปเรื่อยๆนะครับ ลงมาถึงฐานด้านล่างเห็นไหมฮะ มีขอบเห็นไหมฮะ ไล่มานะครับรอบองค์นะครับ นี่ครับ ขอบพระนะครับขอบพระนะครับ และลักษณะของพระเนี่ยด้านบนก็จะงองุ้มมาเล็กน้อยนะครับตามรูปร่างของ พิมพ์เตารีด ปี 05 นะครับ แล้วก็ผิวของพระเนี่ยนะครับ บางส่วนเนี่ยถ้าพระหล่อเขามีลักษณะของ เนื้อเกินมาก็จะติดอยู่ในแม่พิมพ์ด้วยนะครับติดอยู่ในแม่พิมพ์ด้วยนะครับ ศีรษะของหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับจะมีความ โหนกนูนนะครับเป็นสันขึ้นมาเห็นไหมฮะ นี่คือลักษณะ ดูการพิมพ์ทรงก่อนนะครับและที่สำคัญนะครับ ช่วงบริเวณใต้ฐานเนี่ยนะครับที่เป็นช่วง อยู่ในแม่พิมพ์นะครับตัวนี้จะอยู่ในแม่พิมพ์เห็นไหมฮะ อยู่ในแม่พิมพ์ส่วนที่เป็นการใช้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ไม่ใช่ก้านธูปนะครับเพื่อนๆดูนะครับเป็นซ่อมนะครับเป็นซ่อมจะมี3หรือ4นะครับเขาก็ใช้งอขึ้นมาเพื่อจะเสียบพระนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับเสียบพระยกขึ้นนะครับเป็นซ่อมเพราะถ้าก้านธูปเนี่ยนะครับจะเพื่อนๆดูว่าก้านธูปจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แต่ซ่อมเนี่ยเขาจะแบนนะครับบางส่วนที่ยกขึ้นเนี่ยก็จะทำให้บริเวณนี้นูนขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เป็นการวิธีดูวิธีการสร้างนะครับทีนี้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบพระเนี่ยนะครับ ส่วนเนี้ยนะครับจะจมอยู่ในแม่พิมพ์นึกออกไหมฮะจะจมอยู่ในแม่พิมพ์ เพราะฉะนั้น ส่วนที่นะครับส่วนที่เสียบและยกพระขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่เหนือ ขอบแม่พิมพ์นะครับ ก็จะอยู่เหนือขอบแม่พิมพ์นะครับ พออยู่เหนือขอบแม่พิมพ์เนี่ยนะครับ หากพระที่มี ร่องรอยของการเสียบเนื้อแล้วก็ยกขึ้นไปเนี่ยถ้าอยู่ต่ำกว่าขอบแม่พิมพ์พระองค์นั้นคือพระเก๊ทันทีเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการดูพระที่สร้างจากแม่พิมพ์โบราณนะครับ ก็คือมีบล็อกหน้าเดียวนะครับ ตรงส่วนนี้ต้องอยู่เหนือ ขอบแม่พิมพ์ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วลักษณะของ ขอบ เนื้อพระด้านบนเนี่ยนะครับ ที่เป็นรอยของการเสียบแล้วก็ยกขึ้นเนี่ยนะครับ จะต้องมีรอยยู่รอย ยับ ที่เกิดจากการแรงดันของ ไม้หรือว่าซ่อมเนี่ยนะครับ ที่ใช้เสียบแล้วก็ยกพระขึ้นไปเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่คือการดูธรรมชาติของพระนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอเรารู้ว่ากรรมวิธีการสร้างเนี่ยนะครับ ถูกต้องแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะครับ เป็นธรรมชาติเลยครับเรามีการกด เนื้อลงไปนะครับ ปั้นเนื้อเสร็จปุ๊บก็ใช้พระเนี่ยเนื้อพระเนี่ยกดลงไปในแม่พิมพ์นะครับ จะเห็นรอย พับของการปั้นเนื้อนะครับ มีรอยกดย้ำแม่พิมพ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือการดูวิธีการสร้างให้ถูกต้องนะครับ พอวิธีการสร้างถูกต้องแล้วนะครับ เพื่อเรามาดู รายละเอียดตำหนิพิมพ์ทรงของพระนะครับ พระหลวงปู่ทวดนะครับ ดูที่ใบหน้าก่อนเลยครับ ดวงตาของท่านนะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นยาวกว่า และที่จะเป็นค่อนข้างจะเล็กกว่าและอยู่สูงตำแหน่งที่สูงกว่านะครับ ใบหน้านะครับ ดวงตาซ้ายจะต่ำกว่าเล็กน้อยเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ดูปากนะครับ ปากจะมีสันขอบนะครับ เป็นวิธีการดูพิมพ์แบบเดียวกับพิมพ์เตารีดปี 05 นะครับ ดูเส้นสังคตินะครับ เส้นสังคติ จะมีลักษณะเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับ ดูนะฮะ เส้นสังคติเป็นสันหนานะครับ สันหนาแล้วก็จะมี ช่วงนี้1ช่วงเห็นไหมช่วงหักนี้1ช่วง อันนี้คือช่วงที่2แล้วก็ช่วงที่3เห็นไหมฮะจะแบ่งเป็น3ช่วง ลองไปดูนะครับ ดูได้ทั้ง พระหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ วัดประสาท แล้วก็พระหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์ A นะครับ ใหญ่ A นะครับ ปี 05 เหมือนกันนะครับ รายละเอียดความคมชัดต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะ พระที่เป็นพระเนื้อผงเนี่ยจะมีขนาดหดและก็เล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ มีขนาดหดและเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ มาดูต่อนะครับ บัวเม็ดนี้นะครับ บัวเม็ดนี้เนี่ยจะชนกับ ขานะครับชนกับหัวเข่าพอดีนะครับ เห็นไหมฮะบัวเม็ดนี้จะชนพอดีนะครับส่วนเม็ดอื่นก็จะมีลักษณะ เดียวกับ พระปี05นะครับก็จะเป็น บัวนะครับบัวปลายแหลมนะครับ บัวบนบัวล่างเห็นไหมฮะ นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับขัดสมาธิเพชรนะมีปลายเท้านะครับคมชัดเจน แล้วก็บริเวณของ ชายจีวรนะครับเม็ดนี้จะนูนเด่นขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ จะนูนเด่นขึ้นมาเลยนะครับนี่พลิกมาดูด้านข้างนะครับพลิกมาดูด้านข้าง จะเห็นลักษณะของใบหูนะครับชัดเจนนะครับ ของเก๊เนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำเลียนแบบนี้ได้นะครับเพราะว่า ถ้านำไปถอดพิมพ์เนี่ยขอบตรงนี้เขาจะมี2ขอบ2ชั้นขึ้นมานะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูได้นะครับภาพแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับขอบตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพระถอดพิมพ์เนี่ยขอบตรงนี้จะเป็น2ชั้นนะครับเพราะว่าเขาทำลงไปแล้วก็มีขอบได้แค่ชั้นเดียวนะครับถ้าไปถอดพิมพ์เนี่ยตรงนี้นะครับจะไปปรากฏอยู่ในบล็อกถอดพิมพ์นะครับและความคมชัดรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ขอบริ้วจีวรแบบนี้ก็ดีนะครับหรือว่าลักษณะของ สันนูนที่เป็น เส้นสังคติแบบนี้นะครับ จะหายไปเลยนะครับและดูในส่วนของ ผิวพรรณนะครับผิวพรรณ เนื้อลังเม้งเนี่ยนะครับส่วนผสมของเนื้อลังเม้งเนี่ยจะใช้สูตรของพระสมเด็จ นะครับสูตรของพระสมเด็จมีน้ำมันตังอิ๊วนะครับมีเนื้อกล้วยนะครับแล้วก็ ผงของ สมเด็จปางคุณพรหมเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเมื่อกดพิมพ์พระออกมาแล้วเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ลักษณะของเนื้อพระเนี่ยนะครับเมื่อดูจากตาเปล่าดูตาเปล่าแบบนี้นะครับจะเห็นว่า เหมือนเนื้อพระสมเด็จมากๆนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของฝ้านะครับฝ้าที่ นักสะสมพระมักเรียกว่าแป้งรองพิมพ์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็น น้ำในส่วนของ เวลาผสมเนื้อพระเนี่ยเขาจะลอยมาตามผิวนะครับลอยมาตามผิวพระเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผิวพระนะครับ ฝ้านะครับฝ้าของ พระเนื้อผงเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะครับพระสมเด็จนะครับจะมีแบบนี้เสมอนะครับ ของแบบเนี้ย ทำเนื้อปลอมขึ้นมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาส่องดูเข้ากล้องดูที่หลังนะครับว่ามีลักษณะ เป็นแบบไหนสำหรับผิว ของพระเนื้อผงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเห็นไหมฮะ ขอบความลึกของแม่พิมพ์เนี่ยนะครับจะชัดเจนมากๆนะครับพระจะอยู่ในส่วนบริเวณนี้นะครับ และพิมพ์ทรงนะครับประมาณนี้สังเกตดูนะครับ พระเวลากดพิมพ์เนี่ยนะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวเป็นข้อสังเกตอยู่ไม่ว่าจะเป็นพระนางพญาก็ดีพระสมเด็จก็ดี พระอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแม่พิมพ์หน้าเดียวแล้วต้องกดเนื้อลงไปนะครับหรือแม้แต่หุ่นเทียน ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ การยุบของเนื้อเนี่ยด้านหลังเห็นไหมฮะ เขาจะมีถ้าพระตรงส่วนนี้นูนขึ้นไปเนี่ยเนื้อตรงนี้เขาก็จะยุบตามไปด้วยถ้าเป็นส่วนที่ เป็นหน้าอกสั้นลงมาเนี่ยตรงนี้ก็จะนูนป่องขึ้นมาอันนี้เป็นข้อสังเกต พระแท้นะครับเป็นข้อสังเกตของพระแท้นะครับที่กดเนื้อลงไปตรงนี้เขาจะแอ่น ยุบตามไปด้วยนะครับตามรูปร่างของพระเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะของ หน้าตักนะครับ ลำตัวศีรษะอย่างชัดเจนเป็นเค้าโครงให้เห็นนะครับ ถ้าพระใช้มาจะเกิดลักษณะนี้นะครับในส่วนของพระแท้นะครับให้สังเกตดูนะครับอันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมขึ้นมา เห็นไหมฮะทีนี้เรามาเข้ากล้องดูนะครับว่า เนื้อหาของพระเนี่ยนะครับมีลักษณะแบบไหนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะของเนื้อพระเห็นไหมฮะ ส่วนของหน้าผากเห็นไหมฮะขมับตรงนี้จะเป็นยุบน้อยๆนะครับ ผิวของพระหลวงปู่ทวดวัดประสาทปี06เนี่ยนะครับ ส่วนมากจะเป็นกระแจะบนผิวเห็นไหมฮะส่วนมากจะเป็นกระแจะแบบเนื้อเปียกบนผิวนะครับ อยู่ทั่วไปนะครับอยู่ทั่วไปทั่วองค์ตามซอกนะครับถ้าพระที่ใช้มาสภาพแบบนี้นะครับเนื้อจัดๆแบบนี้นะครับจะอยู่ตามซอกเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะกระแจะกระแจะก็คือเนื้อตอนกดเนี่ยค่อนข้างที่จะ เปียก หรือว่า ตัวประสานเยอะนะครับเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ทางนั้นเลยเห็นไหมฮะเนี่ย แบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของพระวัดประสาทเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แร่กากยายักษ์นะครับที่ผสมอยู่ในดินเนี่ยนะครับ เนื้อลังเม้งเนี่ยจะมีมากที่สุดนะครับเนี่ยทั้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กถ้าองค์ไหนที่ เล็กช่วงแรกๆสุดเลยเนื้อหาเขาจะ ก้อนเขาจะใหญ่มากๆนะครับลองดูในส่วนของแร่นะครับแล้วก็ความลึก ของพิมพ์ทรงไปด้วยนะครับเห็นไหมฮะ เนื้อหาแบบนี้ถ้าเป็นพระสมเด็จเนี่ยหกคือแท้เลยนะครับ เพราะว่า ผสม ส่วนของมวลสาร พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมเยอะมากนะครับเยอะมากๆเนื้อลังเม้งจึงเป็นที่นิยมสูงนะครับ นักสะสมเขารู้ดีนะครับว่า พระที่สร้าง ชุดไหนมีเนื้อพระสมเด็จเยอะมากๆนะครับดูนะครับ ความเก่าอายุนะครับ ธรรมชาตินะครับ แม้แต่ในร่องของ ที่เสียบและยกพระขึ้นเห็นไหมฮะ มีความเก่าอยู่ภายใน มากๆ เห็นไหมฮะ ทำให้พระดูง่ายนะครับทำให้พระดูง่ายนะครับ รายละเอียดต่างๆ นะครับ ลักษณะของเส้นจีวรเนี่ยเส้นสังคติเนี่ยสำคัญมากนะครับ จะแบ่งลักษณะเป็น3ช่วงนะช่วง1ช่วง2แล้วก็อาจเป็นช่วง3นะครับแล้วก็สูงพาด บ่า ไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เนื้อลังเม้งเป็นแบบนี้นะครับเนื้อลังเม้ง บางองค์ก็จะเป็นมวลสารเล็กๆนะครับ เป็นก้อนแร่เล็กๆนะครับแร่กากจายักษ์นะครับ นี่ดูเนื้อตามซอกเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะเป็นกระแจะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพระที่สร้าง ในยุคเดียวกันเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตานะครับโดยใช้พิมพ์ของพระหลวงพ่อแก้วนะครับมาเป็นแบบในการสร้างนะครับพระปิดตา นะครับ ราคาแตกต่างกันนะครับเป็นพระที่สร้าง พร้อมกันนะครับอันนี้คือเนื้อธรรมดานะครับที่ไม่ใช่เนื้อลังเม้งนะครับเป็นเนื้อขาวธรรมดานะครับ มีหลายโซนนะครับ มาเปรียบเทียบกันนะครับ เห็นไหมฮะ ลองมาดู ใกล้ๆนะครับดูอายุของเนื้อพระนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เหมือนกันเลยเพียงแค่ต่างกันแค่การสัมผัสใช้มากน้อยเท่านั้นเองเห็นไหมฮะ เพื่อนๆสามารถที่จะเริ่ม สะสมในส่วนของพระปิดตาก่อนนะครับเพื่อจะมาดูว่าลักษณะของเนื้อพระเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนแล้วก็ผิวที่เป็นกระแจะกระแจะเห็นไหมฮะดูตามซอกของ พระพหา พระควัมปติหรือพระปิดตาเห็นไหมฮะ ผิวเนื้อจะเป็นลักษณะกระแจะแบบเนื้อเปียกเห็นไหมฮะแบบเดียวกันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระวัดประสาทนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยเนื้อแบบเนี้ยผิวแบบเนี้ยผิวเป็นกระแจะแบบเนี้ยนะครับ เหมือนเราปะแป้งอะครับปะแป้งเปียกๆนะฮะ นี่ครับ การดู เนื้อพระเห็นไหมฮะ ขาดเพียงแต่ ช่วงที่สร้างพระปิดตาหรือว่าไม่ใช่เนื้อลังเม้งก็จะ ไม่ค่อยมีแร่นะครับผสมน้อยไปหน่อยนะครับ เนื้อลังเม้งเนี่ยจะโรยเลยโรยด้วยผสมด้วยนะครับมีทั้ง ในเนื้อพระแล้วก็ โรยเนี่ยพระ ประมาณนี้ถ้าไม่ได้โรยเนี่ยนะครับในช่วงแรกโรยเนี่ยอันนี้คือโรยอยู่บนแม่พิมพ์ก่อนจะกด ส่วนอันเนี้ยนะครับผสมอยู่ในเนื้อเห็นไหมฮะเนื้อลังเม้ง นะครับ พอพระที่สร้างช่วงหลังๆก็จะ แร่น้อยแล้วนะครับส่วนผสมของแร่น้อยแต่ว่ากรรมวิธีการสร้างเนี่ย วิธีเดียวกันก็คือ เป็นพระที่พิมพ์ นะครับหน้าเดียวนะครับพระหน้าเดียวเห็นไหมฮะ ส่วนพระหน้าเดียวเนี่ยนะครับวิธีการสังเกตนะครับเห็นไหมฮะก็จะมีการ กดเสียบไม้แล้วก็ยกขึ้นเห็นไหมฮะอันนี้ยกจนที่เสียบเนี่ยหลุดออกมาจากเนื้อพระเลยแล้วก็กดปิดทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ ดูหลายๆองค์นะครับ นี่ครับ ก้านธูปเขาจะไม่แบนแบบนี้ก้านธูปจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแต่ว่าเป็นซ่อมนะครับซึ่งคนเก่าๆก็บอกว่าใช้ซ่อมนะครับใช้ซ่อมเนี่ย ยก ข้างๆดัดซ่อมข้างๆขึ้นเหลือ ปลายเดียวนะครับแล้วก็เสียบพระแล้วก็ยกขึ้นนะครับซ่อมในวัดเยอะนะครับประมาณนี้นะครับวิธีการดู พระวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ องค์นี้นี่เนื้อมันมากนะครับ ใช้ดูพระสมเด็จได้เลยนะครับพระสมเด็จได้เลยนะครับ สมเด็จเนื้อผงนะครับก็จะมีผิว แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ที่เป็น ชอบเรียกกันว่าแป้งโรยพิมพ์จริงๆแล้วเป็นคราบน้ำของส่วนผสม ผงนะครับที่ลอยขึ้นมานะครับ ถ้าเพื่อนๆนึก ภาพตามก็จะนึกถึงตอนที่เวลาเรา เทพื้นคอนกรีตนะครับเทพื้นคอนกรีตเนี่ย เวลาช่วงที่เทเสร็จแล้วปาด ผิวเสร็จแล้วนะครับจะมีคราบน้ำปูนนะครับคราบน้ำปูนเนี่ยลอยตามผิวขึ้นมานะครับลักษณะเดียวกันการเกิดของคราบฝ้าแบบนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าแป้งโรยพิมพ์จริงๆแล้วไม่ต้องโรยแป้งโรยพิมพ์หรอกครับ เป็นการเกิดของ คราบน้ำปูนเรียกว่าคราบน้ำปูนนะครับบนพระนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ด้านข้างพระนะครับ จะต้องมีขอบเดียวนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นสขอบแม่พิมพ์นะครับสำหรับพระพิมพ์โบราณ แม่พิมพ์โบราณที่เป็นพิมพ์หน้าเดียวนะครับ จะมีขอบ นะครับ แล้วก็ การ เสียบและกดยกพระก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นไปนะครับ เสียบแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าแรงก็จะ ทะลุออกหลังได้นะครับ จะทะลุออกหลังได้นะครับ เห็นไหมฮะ ดูด้านหลัง นี่แบบนี้นะครับ ยกแรงนะครับ ยกแรงก็จะทะลุออกไปยิ่งทำให้ดูง่ายนะครับ ไม่สวยแต่ดูง่ายแบบนี้นะครับ เนื้อหาก็เป็นเนื้อหาแบบเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าใส่ ว่านแล้วก็แร่มากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ มะเนื้อลังเม้งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการพิจารณาพระหลวงปู่ทวดนะครับ วัดประสาทบุญญาวาสปี 06 นะครับ เริ่มสร้างตั้งแต่ปลายปี 05 นะครับ พิธีปลุกเสกนะครับ พระคณาจารย์นะครับ เยอะมากๆนะครับ 234 องค์นะครับ 234 องค์นะครับ มีทั้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ พระเก่งๆเยอะมากนะครับ พิธีนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็สมควรแก่เวลานะครับ หลวงปู่ทวดวัดประสาทบุญญาวาส ก็ให้เพื่อนๆดูเป็นนะครับ ดูเป็นนะครับ เวลาไปเจอพระแบบนี้ที่ไหนนะครับ จะได้ตัดสินใจได้ทันทีด้วยตัวเองไม่ต้องถามใครนะครับ ดู พิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ เนื้อหานะครับ วิธีการสร้างนะครับ วิธีการสร้าง การใช้การเก็บนะครับ ว่าแต่ละส่วนเนี้ย นะครับ มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ผิดธรรมชาติหรือเปล่านะครับสำหรับ พระนะครับ ถ้าเก็บดีนะครับ เนื้อหาก็จะไม่ฉ่ำหนึกนุ่มแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นผิวแบบด้านในนะครับ มันก็จะมีสีค่อนข้างที่จะขาวนะครับ พอสมควรนะครับสำหรับพระ หลวงปู่ทวดนะครับ เราก็สามารถดูอย่างอื่นได้ ดูผิวพระแบบนี้ได้นะครับ ดูวิธีการสร้างได้นะครับ ดูพิมพ์ทรงนะครับ สมัยก่อนเขาเรียกเล็บเหยี่ยวนะครับ พิมพ์เล็บเหยี่ยวนะครับ เพราะว่า มีความโค้งนะครับ ปลายก็จะงุ้มลงแบบเล็บเหยี่ยวนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สมควรกับเวลานะครับ สวัสดีครับ